นะคะที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนะก็ ลุ้นเพื่อที่จะให้ถึง การทำงานนอกบ้านซึ่ง มันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะคะเพราะว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้ก็ที่เดิมค่ะที่เก่าเวลาเดิมนะวันนี้เราก็มา ทำกิจกรรมในสวนอีกแล้วนะคะ การทำงานในต่างแดนของเราก็มี มากมายหลายอย่างให้เราได้เลือกทำเลยนะสำหรับ คนที่ อย่างแน่นอนมีสวนนะคะ เราก็มีกิจกรรมเยอะแยะที่จะสามารถทำได้นะคะ การปลูกผักในต่างแดน นะคะ ก็เป็นช่วงหน้าร้อนที่ใคร หลายๆคนนะคะที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนะก็ ลุ้นเพื่อที่จะให้ถึง Sommer เร็วๆนะคะ เราจะได้มีกิจกรรมการทำงานนอกบ้าน ซึ่ง มันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะคะ เพราะว่า ช่วงหน้าหนาวนี้เราก็จะมาออกมา ทำงานสบายๆสูดอากาศสบายๆแบบนี้อากาศเหมือนประเทศไทยเราก็ต้องรอให้ถึงช่วง Sommer นะ ซึ่งอย่างแน่นอนนะ ช่วงนี้ก็สิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะ วันนี้เราไม่มีอะไรนะคะ ก็พามา ทำงานนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันใครที่เตรียมตัวมาใช้ชีวิต ในต่างแดนนะ คุณก็จะมี หลายๆอย่างสิ่งที่คุณต้องการนะ คุณก็ไปเลือกดูนะว่าคุณมาใน เรียกว่ารูปแบบไหนมาแบบอยู่แบบชนบทอยู่แบบ สบายๆไม่วุ่นวายก็จะต้องมาดูช่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่เขามาอยู่ในหมู่บ้านชนบทหรือหมู่บ้านเรียบง่ายที่ไม่ใช่เมืองหลวงนั่นเองนะคะ ซึ่งช่องของปุ๊กกี้นี่ก็ เป็นช่องที่ ก็ถือได้ว่าเป็นชนบทนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านของเราในส่วนมากก็จะเป็น เกษตรกรนะคะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิต ที่หมู่บ้านของเรานะทำอยู่ก็จะเป็นแบบเรียบง่าย แต่ว่าเราไม่ล้าสมัยนะคะ ซึ่ง ในหมู่บ้านของเรานะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น รถ เรียกว่าอะไรรถบัสรถประจำทางนะตรงหน้าบ้านของเราเดินไปประมาณ5นาทีก็จะมีป้าย รถเมล์นะซึ่งทำให้เราสะดวกสบายในการที่เราจะไป ตามเมืองต่างๆนะคะซึ่งเมืองที่เราอยู่ใกล้ก็คือเมืองไฮเดนเบิร์กนั่นเองนะคะซึ่งใช้เวลานั่งรถประมาณ15นาทีก็ถึงนะแต่ว่า เราชอบบรรยากาศสบายๆแบบนี้ในสวนหลังบ้านของเราก็จะมาทำงานวันนี้จะเอามุมตรงโซนแท้งน้ำนะคะเราจะทำความสะอาดโซนตรงนี้นะคะก็ จะบอกให้ว่าคุณต้องเตรียมความอดทนแล้วก็ความบึกบึนมาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทำงานอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำงานกันค่ะ